วิธีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อันเพราะว่าเพิ่นยัดยัดลวดใส่บ่เป็นเพิ่นเอาเอาลวดยัดใส่ในอันนี้บ่เป็นแล้วก็เอาใส่อันนี้ มาเกี่ยวแล้วอันมาเกี่ยวแล้วขวดมันอ่อนมันบุ่มพุ่นน่ะเอา เอาอย่าเอามาเกี่ยวอย่าเอาลวดมาเกี่ยวใส่ตัวนี้ครับนี่อย่าเอาเอาลวดมาเกี่ยวใส่ตัวนี้ ขวดมันก็บุ่มครับไปหาขวดแข็งๆที่รุ่นเดียวกันนี่คือจังซี่ก็ได้ครับอิหยังก็ได้ตามเอามาสิปั๊บนี่กะระยะ วงเลยครับอันนี้หมุนไปสิครับนี่ หมุนไปเลยนี่ หมุนไปว่าก็เบิ่งผลลวดให้มันเสมอกัน นี่ สิได้เป็นวงมาจังซี่ครับนี่ แล้วก็มาสวบใส่ก้นมันจังซี่อันนี้นี่ สวบไปปั๊บนี่กาเอาเนี่ยเอาอันนี้เอากดไว้จังซี่ครับนี่ นี่ เอาจัดเอาตัวนี้เปึ๊บนี่แม่นมาบ่ล่ะ เมื่อหมุนของเขาครับครับนี่ หมุนเขาสิมันบ่ทันแน่น เอาลวดลวดนี่ครับ นี่เอาลวดนี่ ยึดเขาครับนี่ ก็จะเอาเขาแนนตำไหนก็ได้ยาวแนนแห้งครับขวดมันสิบุ่ม พอขวดมันอ่อนนี่มันได้แล้วนี่ มาก็จัดที่ละครับนี่ เอาลวดจัดเขาจังซี่ มันแนนเอามาทำไหน นี่ครับ มันได้มาเป็นจังซี่ครับนี่เห็นบ่ นี่สายยางรุ่นไหนก็ได้น้อยๆนี่ เอาก็มาสอดเข้าไปครับนี่สอดเข้าไปในหูมันนี่ละแง่เขาแง่เขาจังซี่ครับนี่ แง่เขาก็หูดเข้ามาที่ละนี่ หูดเข้ามาแล้วมันกี่ได้จังซี่ครับนี่ เบ็ดเข้าไปบ้านนี่เบ็ดท่านจะเอาโกงอันนี้ทั้งไหนนี่ นี่จังซี่ นี่ตัวมันสำคัญได้พี่น้องนี่เขาจะมางอเอาใส่จังซี่เลยบ่ได้ได้บัดนี้เขาก็ตัวนี้ละงัดออกมาก่อน งัดออกมาล่ะหาขวดแข็งๆนี่ งัดลวดออกนี่วิดลวดออกสิ นี่ ลวดมันอยู่แนวนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่งัดออกไว้จังซี่แล้ว เอามาใส่บานนี่ ใส่ปั๊บนี่ปั๊บ กดเข้าไปที่ละนี่ปั๊บนี่ กดเข้ามานี่เห็นบ่มันมุ่นไว้งอไว้บานนี่นี่งอลงไว้จังซี่ นี่งอไว้จังซี่เห็นบ่ นี่เอาออกบาน เอาออกแล้วมันอยู่แต่สภาพมันน่ะนี่งัดขึ้นมาบานนี่ลวด สอดเข้าไปในหูบานนี่นี่หูปั๊บนี่ เอาเลยครับนี่ว่าได้ต้องหาแต่เลี่ยงครับม่วนนี่มันแล่นเข้าไปเองมันลุดเข้าไปปั๊บ เสียดมาใส่นี่ ค่ายังก็หมุนเข้าไปครับนี่มันแน่นเข้าไปนี่ ได้มาเป็นห่วงละแม่นบ่นี่ ได้มาเป็นห่วงละนี่ ง่ายๆครับบาดนี้ โอ่งขวดก็มาใส่ปั๊บนี่ เอาจังเอาลวดเด็ดเอาเอาคีมเด็ดเอาครับยู่เข้าไปบาดนี้ ยู่เข้าไป เราจะมาเบียดเอาครับนี่ มันจะได้เอา เอาตำเอาเที่ยงเอากับเบียดใส่บ้านี่นี่ จิ้มมาแตงที่ละนี่แตงลวด ให้มันแน่น นี่ บีบเข้าบ้านี่ แมบ ซ้ายขวา แล้วแล้วนะเอาออกสติ๊กเกอร์มันนี่ เห็นบ่ครับ นี่ เบียดเอาที่ละมันบ่งามแต่มันงามนะ นี่ครับเป็นแนวนี่ตัวนี้เอาออกมาปั๊บ ตะปู ซี่ครับนี่ซี่กลางหู ซี่กับไปหมุนให้มันแน่นๆหลอดกาแฟใส่บาน เดี๋ยวเด้อหาก่อน หลอดกาแฟแย่เข้าไป เนี่ยเข้ามาในหูจงสนมันไว้จังซี่เด้อพี่น้องนี่ จงสนมันไว้นี่กับไฟ กับไฟจวดไว้ครับพี่พันพี่พัดลม ไฟจวดนี่ครับจวดจวดนี่ เออแต่มันแล่นเข้าไปครับ มันแล่นเข้าไปเป่าครับเป่ามัน นั่นครับมันก็แน่นแข็งแกแด่ มากซ้ำไหนมันหมุนเข้าไปก้อนนี่หมุนเข้าไปก้อนครับมันจะเฮ็ดให้ให้ปลายมันหลอดมันสวย นั่นหมุนเข้าไปมันแน่นนะแม่นบ่ เงียบทิมที่หั่น ปั๊บ เรียบร้อย เป็นหลักว่าน้ำกรดว่ายากแต่เวลาไปเท่าไหร่สามนาทีมันบ่ เอาเรียบร้อยเฮ็ดเอาสันดอกหวาเฮ้ย